อัปเดตคดีเมื่อวานนี้ก่อน กรณีที่มีผู้ต้องหาที่ถูกศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จับกุมตัวดำเนินคดีแจ้งข้อหา กล่าวหาว่าเอาข้อสอบของคณะนิติศาสตร์จุฬาเอาออกมาให้นายตำรวจใหญ่
ค่ะ
นะเจ้าตัวปฏิเสธตลอดข้อหา
อืม
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้ประกันตัวออกไปแล้วก็คือคุณคณิษฐา
ค่ะ
วันนี้มีความคืบหน้าครับ จากที่เมื่อวานนี้มีอดีตนายตำรวจอยู่2คน ก็คือลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
นะเข้าไป ที่สถานีตำรวจนะแล้วเข้าไปในฐานะอะไรเจ้าตัวเนี่ยเป็นฝ่ายเดินทางมาเองนะ
อืม ค่ะ
ยังไม่มีการออกหมายเรียกหรือหมายจับ
เออมาเองเลย
นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบปากคำเมื่อคืนนี้
อืม
จนกระทั่งว่าล่าสุดวันนี้ฮะพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ เปิดเผยครับวันนี้ อดีตนายตำรวจ2รายนั้นที่เดินทางมาพบพนักงานสอบสวน ตกลงก็คือเป็นผู้ต้องหาครับ
อื
แล้วได้มีการแจ้งข้อหาไปแล้วเบื้องต้นให้การปฏิเสธครับ
ม
มูล ทางตำรวจไซเบอร์1หรือสท1นะครับได้ดำเนินการขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้กระทำความผิดในเรื่องนี้ก็คือ ดร.นิดนะครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่าได้ มีการลักลอบนำข้อสอบ ของคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมานะครับ ทราบจากทางท่านผู้การนะครับว่าเมื่อวานหลังจากที่จับกุมดร.นิดได้เนี่ยทาง อดีตข้าราชการตำรวจ2รายนะครับได้เข้ามาพบ กับพนักงานสอบสวนซึ่งทั้งสองรายนี้ ทางพนักงานสอบสวนมีพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีอยู่แล้วจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาก็เท่ากับในคดีนี้มีผู้ต้องหาขณะนี้3รายนะครับ
นี่ฮะโดยที่มีการเปิดเผยว่า ให้การปฏิเสธแต่ให้การเป็นประโยชน์
ค่ะ
ตำรวจ2นายนั้น ได้เดินทางเข้ามาพนักงานสอบสวนก่อนที่จะมีการออกหมายเรียก
อืม
นะก็ไม่ต้องออกหมายเรียกแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาก็คือร่วมกันเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น เช่นเดียวกันกับคุณคณิษฐา
ค่ะ
แต่ว่าสรุปทั้ง3คนตอนนี้มีผู้ต้องหา3คนแล้ว
ค่ะ
ปฏิเสธตลอดข้อหา ส่วนข้อสอบเอาไปให้ใครวันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับแต่มีการแย้มว่า ข้อสอบที่พบเนี่ย มีรายชื่อผู้เข้าสอบระบุเอาไว้ชัดเจน
อืม
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย จะปฏิเสธอย่างไรหรือไม่เป็นเรื่องของการสอบสวนต่อไป
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นักข่าวไปถามพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงนะคดีนี้ ก็ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติม ถึงพฤติการ นะแล้วก็ประเด็นว่าเรื่องนี้ มีความพยายามที่จะไปเล่นงานบิ๊กโจ๊กหรือเปล่ามีคำตอบฮะ
ไม่ได้เป็น
ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับอายุ 53 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับซึ่ง มีความน่าเชื่อว่านะครับได้กระทำผิดในเรื่องนำข้อสอบออกจากมหาวิทยาลัยนี้นะครับแล้วก็ จะมีการขยายผล ต่อไป ว่ามีใครมีส่วนร่วมอีกหรือไม่อย่างไรครับไม่ได้เป็นการทำซ้ำหรือไปซ้ำเติมใครไม่ใช่เลยครับเราพบการผิดก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายมีการแจ้งความร้องทุกข์
คือนักข่าวเนี่ยถามนะแต่ว่าจะสังเกตว่าตำรวจไม่ได้เอ่ยชื่อบิ๊กโจ๊กกันเลยนะ
ใช
ทั้ง่ผบ.ตร.ทั้งระดับผู้บังคับการ
ไม่เอ่ยเลยค่ะ
ไม่เอ่ยแต่ว่าคนเหล่านี้ โดยเฉพาะ อดีตตำรวจสองนายเนี่ยเป็นกลุ่มลูกน้องของบิ๊กโจ๊กไง
ใช่
ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อครับว่า หลักฐานที่มีเนี่ย
ค่ะ
มันคืออะไรที่เชื่อมโยงเนี่ย นะบทสนทนาที่มีการพูดคุยรวมไปถึงการรับโอนเงินเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงเพิ่มเติม
แต่เมื่อคืนเนี่ยต้องเรียกว่าเราทำงานต่อเนื่องเลยนะมีการขยายผลอีกเราพบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีม้าอีกบัญชีหนึ่งเช่นกันที่มีความเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันอีกประมาณ 4-5 แสนเพราะนั้นเนี่ย มีการรับโอนเงินจากบัญชีม้าที่ใช้ในการผิดเรื่องการพนันทั้งสิ้น 11 ครั้งนะที่เจอณตอนนี้นะครับยอดเงินก็ประมาณ 8-9 แสนบาทนะครับ ซึ่งมีการระบุว่าเกี่ยวข้องกับเรื่อง จ้างทำอะไรบางอย่างในเรื่องการศึกษานะครับขออนุญาตพูดแค่นี้แล้วกันนะครับ
นี่เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมวันนี้แล้วทางตำรวจยืนยันว่าเรื่องนี้มหาวิทยาลัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตที่เกิดขึ้น ทางมหาวิทยาลัยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะแล้วก็การจับกุมผู้ต้องหานางคณิษฐาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางมหาวิทยาลัยด้วย ส่วนข้อสอบเป็นแบบอัตนัย
อืม
จะต้องมีการพิสูจน์ทราบลายมือเนี่ยนะมันสามารถตรวจสอบได้อยู่ระหว่างดำเนินการ
ค่ะ
นะเพื่อจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานในการมัดว่าเป็นลายมือของใครในข้อสอบที่ถูก เอาออกไปเนี่ย
อืม
นะ แล้วก็เรื่องของการโกงข้อสอบนะมันเป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยไปดำเนินการดำเนินคดีตามกฎหมายนะซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีระเบียบนะในการจัดการเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้เสียหายด้วย พลตำรวจตรีศิรวัฒน์เปิดเผยเพิ่มเติมนะครับ ก่อนหน้านี้นะที่มีนายคริส นะแล้วก็นายชานนท์อดีตนายตำรวจ ซึ่งเป็นนายตำรวจที่สนิทกับบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ค่ะ
นะเข้ามาให้ข้อมูล ก็แน่นอนข้อกล่าวหาก็เป็นลักษณะเดียวกันกับนางคณิษฐา นะอันนี้เป็นการยืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะโดยทาง ตำรวจไซเบอร์พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ
วันนี้แถลงข่าวเลยนะคะส่วนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะยืนยันว่าถ้านายตำรวจเนี่ยมีพฤติกรรมที่เข้าลักษณะการกระทำผิดกฎหมายมันเอาไว้ไม่ได้หรอกค่ะแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ใบสั่งด้วยนะคะล่าสุดเนี่ยสั่งให้ทางกองวินัยเนี่ยไปสอบแล้วเพราะแม้ว่าจะเป็นอดีตตำรวจก็สามารถที่จะเอาผิดได้นะคะไปฟังเพิ่มเติมจากท่านผบ.ตร.ค่ะ
เรื่องนี้ครับ ได้รับรายงานจากสอท.แล้วตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมก็ได้สั่งให้ทางวน.เนี่ยกองวินัยเนี่ย ได้ไปพิจารณา ร่วมกับฝ่ายกฎหมายครับและเสนอมานะครับ การเสนอมาเนี่ยเป็นเสนอเรื่อง เชื่อว่าสงสัยว่า มีการกระทำผิดวินัยเกิดขึ้น ดังนั้นผมจึงให้มีการสืบสวนข้อเท็จจริง ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรา 117 ก็เลยตั้งให้ท่านกรชัย ไปเป็นประธานก่อน อันนี้เป็นเรื่องตอนนั้นก่อนครับแต่ต่อมาเนี่ยก็ได้รับรายงานว่ามีการร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วก็ดำเนินคดี นะครับแล้วก็มีการจับกุม ผมเรียนอย่างนี้ว่ารายละเอียดผมขออนุญาตจริงๆนะครับเดี๋ยวมันจะไปกระทบกระทั่งเรื่องสิทธิเรื่องรายละเอียดแห่งคดีก็ให้ทางสท.เขาว่าไปนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามหลักฐานที่ทางตำรวจไซเบอร์มีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นทางการเงิน
ค่ะ
มาจากบัญชีม้าแล้วก็เข้าไปบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีเนี่ย รวมไปถึงข้อความ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันว่า ข้อความเนี่ยระบุชัดขนาดไหน
ค่ะ
ว่าเป็นการโอนเงินค่าโกงข้อสอบหรือไม่ใช่
อืม
ระบุแค่ไหนต้องหาหลักฐานอื่นประกอบหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องติดตาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
แล้วก็ยังปฏิเสธตลอดข้อหาก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่ามีอยู่5คน
อืม
ปรากฏแล้ว3นะที่เป็นผู้ต้องหาอีก2จะเป็นใคร
ค่ะ
อันนี้หนึ่งในนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ได้ข้อสอบไปอ่ะ
อืม
คนที่เข้าสอบอ่ะ
ค่ะ
นะฮะซึ่งถึงขณะนี้ บิ๊กโจ๊กก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร
ใช่
นะเพราะว่าปรากฏการนำเสนอข่าวบางสำนักเนี่ยได้มีการพาดหัวเลยระบุชื่อเลยอ่ะ
เอ่ยชื่อเลย
นะแต่ว่าตัวท่านเนี่ยที่ปรากฏก่อนหน้านี้ก็คือได้เข้ารับปริญญา
ค่ะ
นิติศาสตร์บัณฑิตจุฬาอันนี้จริง ท่านสำเร็จการศึกษาจริง นะ
อืม
แล้วก็มีหลักฐานว่ารู้จักกันกับ ผู้ต้องหาก็คือคุณกนิษฐา
ค่ะ ก็ไปถ่ายรูปด้วยกันอยู่วันนั้นนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยเกี่ยวข้องแค่ไหนอย่างไรอันเนี้ย ยังไม่มีการเปิดเผยหลักฐานดังกล่าวมา
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะก็ลองรอดูฮะว่าจะมีการชี้แจงเมื่อไหร่
ค่ะ
นะอันนี้คืออัปเดตคดีกรณีเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไป
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ